พ่อผู้ใหญ่ก็มาหา ปู่มหามุนีนะครับ
มี ผม
มีธุระจะคุยกันนะครับ
จะ ต้องการ เกี่ยวกับ เต็นท์ เดียวเอาไว้รองรับผู้ใหญ่เฉย
นิก
เต็นท์เก้าอี้ งานวันนั้นนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้เรื่องโต๊ะเดี๋ยวเอาที่บ้านผม ไม่ต้องมางานวันที่10เริ่มตั้งแต่เช้าเลย เริ่มตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่าทำพิธี9 โมงแล้วก็ต้องมีลำ
เดี๋ยวผมจะ ประสานให้เรื่องเต็นท์นะไม่ยาก
คือตอนนี้ต้องการแค่เต็นท์อย่างเดียวเรื่องอื่นเพราะว่าใบสีแล้วก็เครื่องหนองทองน้อยเนี่ยของทางกรุงเทพก็มา
คนร่วมงานประมาณ
มาไม่น่าจะเยอะครับมีอยู่เต็มที่ไม่ถึง10 คนแต่เฉพาะในหมู่พื้นที่ไม่รู้ พื้นที่ก็น่าจะมีแต่ยูทูบเบอร์
ก็น่าจะเกิน50เนาะ
ครับก็น่าจะประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเขา
ทำเอกสารทำเรื่องเกี่ยวกับ <coughs> ให้มันถูกแค่นั้นแหละ พอแล้ว
เดี๋ยวรับไปเรื่องเต็นท์
ใช่แล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับอาหาร
แต่มันมีค่าเช่า
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเดี๋ยวทางนี้จัดการเองหมดเลยทุกอย่างพ่อประสานงานให้ดีแค่นั้นเอง เพราะว่าคือ ประธานหลักๆก็จะมีพ่อมีทุกคนนะคนพื้นที่ แล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์ร่วมต้อนรับ เพราะว่า ภรรยาของท่าน เลขาของกระทรวงยุติธรรมมาด้วยท่านดร.พิมพ์ไหมทอง ท่านเดินทางมา แล้วก็พวก ที่ติดตามท่าน อันนั้นก็จะเป็นพวกทนายไม่รู้พี่ทนายสมเกียรติจะมาบ้างนะนั่นก็เป็นชามาดี้แล้วก็ หลักไม่มีใครมีแต่พวกเรา โอ้โห นี่กี่ถุงเนี่ย
อ๋อมีคนเสิร์ฟแล้วค่ะ
ว่าแล้ว
มีคนเสิร์ฟกาแฟแล้ว
กินเลยก็ทำนี่แหละเนี่ย มันทำอะไรเนี่ยกินนั่น
นี่ค่ะก็
ดีด
ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ซองหนึ่งเด้อ
นึกว่าเอาสอง
งานนี้นางกัดกามเลยคนลุกเลยพอเห็นกาแฟ
เดี๋ยวตอนเย็นวันที่9ให้กางเต็นท์เนาะ
ครับผม
หรือว่าจะตอนเช้าเลย
พ่อเลยพ่อดำเนินการเพราะว่า ใบสีจะเดินทางมาวันที่7ถึงวันที่8จะเริ่ม น่าจะเป็นวันที่8แล้วก็วันที่9เนี่ยในช่วงเวลาตั้งแต่1 ทุ่มไปถึงเช้า เขาจะประกอบใบสีประมาณวันที่9ตอนกลางคืน
ถ้านั้นก็กลางตอนเช้าที่9
ครับผมวันที่9ก็เพราะว่าใบสีเนี่ยมันจะมีตรงนี้ด้วยแล้วก็แม่โสระพีแล้วก็พระพรหมบ้านลุงพล คือมันจะครบหมดเลย
เดี๋ยววันจันทร์
เฉพาะเครื่องเส้นก็
เดี๋ยวผมจะทำหนังสือไปขออนุญาตใช้สถานที่เกี่ยวกับคนร่วมงานด้วย ตามหลักสาธารณสุขเรา
ใช่
หมดแล้วบอก
มันก็ไม่มีอะไรหมดแล้วบอก
หมดแล้ว
เป็นงานที่ใครจัดนะปู่
นึกว่าจะงานไว
ใครเป็นคนจัดงาน
ผมนี่ครับเจ้างาน
อ๋อปู่เป็นเจ้างานเอง
ครับผมเป็นงานส่วนตัว
ครับ
เป็นงาน อะไรนะฉลองแสนทรัพย์
ๆอ๋อ
ฉลองแสนทรัพย์แล้วก็ทำพิธี เชิญองค์ปู่ เลยนะครับคือตามฉบับหลวง นะครับก็จะมีพ่อครูพราหมณ์นะครับมาจากกรุงเทพมาเลย นะครับเขาจะมาดำเนินการให้อัญเชิญปู่ขึ้นมานะครับก่อนเพื่อจะได้คลี่คลายอะไรต่าง
มีนางรำนายรำไหม
ๆมีหมดครับนางรำของบ้านเรา
จ้าจัดแล้ว
เนาะก็จะมีผู้ใหญ่มีแม่มีใครหลายคน9
อืม
คน
วันที่ 10 เนาะ
แล้วก็ของต้นอ้อเขาก็จะถ่ายMV
จ้า
อืม
นะครับ
เพลงใหม่
music เพลงใหม่เขานะครับของคุณรัชนีเนาะ
อืม
จ้า
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าของคุณอ้อมจะมีอะไรหรือเปล่าก็ต้องดูอีกอะครับก็ต้องปรึกษากันอีกเพราะว่า
วันที่10 เมษา
คือคนที่จะจุดเทียน12ราศีเนี่ย
ครับ
มันจะต้องเป็นคนที่เกิด ในเดือนของ12เดือน ก็คือมกรากุมภามีนาเมษาคือจักรวรรดิ
อืม
ของนักษัตริย์
ค่อยก็เกิดมกรา
แล้วก็คนที่จะจุดเทียน ประจำวันก็ต้องเป็นวันจันทร์วันอังคาร นี่แหละครับ แต่ตัวหลักๆก็คือมีลุงป้ามี ผู้ใหญ่มี ท่าน ด็อกเตอร์มาแค่นั้นเอง
อืม
แล้วก็พี่รัชนีพี่อ้อมแล้วก็ลีอา คงหวังว่าจะไม่มีใคร เกิดวันเดือนซ้ำกันแล้ว
อืม
เดือนไหน
ครับก็
สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะคะ
พฤษภา
สวัสดี
ไม่
มกรา
ค่ะ
ครับมกรากุมภา
ค่อย
เดี๋ยวฟังปู่ก่อนเนาะ
มีนาเมษานี่แหละครับ
คือเลือกไม่ซ้ำกัน
ต้องไม่ซ้ำ
ครับ
นี่
อืม
งานที่ปู่พูดเนี่ยเป็นวันที่10นะคะฉลองครบ
10 เมษา
ครับ 10
100,000 ทรัพย์
เนาะปู่
เมษา10 เมษา
นะคะ
ปู่
จะมี
แล้วปู่รู้อยู่แล้วว่าต้องเลือกวันที่10หรือว่ายังไงฮะที่มาที่ไปที่กำหนดวันที่ 10อ่ะ
การถวายนะคะ เครื่องนะคะ สักการะนะคะ
ก็คือครูครับครูเป็นคนกำหนดฤกษ์แต่หวยออกไปแล้วใช่ไหม
ไม่ก็วันที่บวงสรวงอะปู่วันที่บวงสรวงปู่ปาริจิตก็วันที่10
เออ
ธันวา
เออ
อืม
เออใช่ ใช่วันบวงสรวงอ๋อมันตรงกันเหรอ
ใช่
อ๋อเป็นวันบวงสรวงขอพรปู่
ไม่รู้ครับเพราะว่าคร
วันที่บวงสรวงสู
ค่ะ
เป็นคนกำหนด
ร้างปู่ปาริจิตอ่ะ10 เม
ค่ะ
ตอน
ษา
ที่สตามโก้ค่ะ
แรกจะเอาเดือนมีนาแต่ทีนี้เนี่ยมันไวเกิน
อืม
และอย่างครูไม่ว่าง เพราะครูใหญ่ไม่ว่างพอไม่ว่างเสร็จก็ไล่เรื่องเพราะว่าคนพ่อครูเนี่ยคือผมเป็นเจ้างานระหว่างผมกับพ่อครูเนี่ยคือคนให้ฤกษ์กับคนรับฤกษ์เนี่ยมันต้อง balance กัน ถ้าไม่ balance กันเขามันก็ไม่ได้ คนให้ฤกษ์วันอังคารคนผู้รับเนี่ยวันอาทิตย์ก็ไม่ได้ ก็ต้องเป็นแบบวันให้มันประจบเหมาะ
ครับ
เขาขู่เลือกกันนะแบบรู้เรื่องอ่ะ <laughs> กว่าจะได้กำหนด
อืม
นะครับมันก็แปลกนะความอัศจรรย์นะ
อืม
ไม่รู้ว่ามันได้มาวันที่10ได้ยังไง
เออแปลกมากเลยอะ
เนาะ
ครับ
มันตรงกับวันเกิด
วันบวงสรวงสร้างปู่ปาริจิตไง
เออ
บอกสามหน่อย
เสือก็เลยคิดว่าปู่รู้แล้ว
บอกถอยหลังอีก3 วันนะโอเค
วันที่ 9
แล้ววันบวงสรวงเราเนี่ยไม่ได้จัดอะไรหรอ
วันที่ 9 บวง เสือ
ฮะ
วันที่ 9นี่บวงสรวงวันที่
ของเราไม่ได้จัดอะไรเนาะ
10บอก
อะไรนะ
วันที่
ใช่บวงสรวงวันที่10 วันที่9 เป็น
จ้ะวันที่
วันที่เก้าวันประกอบเขา
วันเตรียมการ
เตรียม
ประกอบ
วันประกอบ
การเออประกอบเออวันที่ 9นี้
วันประกอบบายสี
ใช่
ประกอบ
บายสีนี้ปู่ สั่งมาเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ปู่สั่งมาเองค่ะทุกคน
ของเราเอง นะครับเราจ่ายเงินไปแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
โอ้
110,000 บาท
ว้าว
ฮะ
ครับใบสีอย่างเดียว
แปลว่าชุดใหญ่มากเนาะ
ออกไม่ต้องห่วงฮะเต็มเนี่ย
อ๋อ
ไม่พอฝั่งนู้นถึงบอกว่าไม่พอ
อ๋
นะครับก็คือให้สมเกียรติปู่อ่ะ
อ อืม
นะครับเพราะว่า1 ปีเนี่ยเราอยู่ตรงนี้มาเนี่ย
ครับ
1 ปีเต็ม
ครับ
นะครับการผมถืออยู่อย่างหนึ่งว่าการถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทพเทวดาเนี่ยคือหนึ่งต้องวิจิตร
อืม
นะครับคือต้องประณีต
ครับ
นะครับท่านให้เรามาทั้งชีวิตแค่ปีละครั้งมันจะไปอะไรนักหนาล่ะ
อืม
นะครับ
ครูครับ
ครับ
เหลืออีกไหมนี่
เหลืออยู่ เอาอีกแล้ว
<laughs> มีชุดโกโกวาเหลือไหม
นี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝาก
<laughs> ช่างพงอยากใส่ชุดโกโกวาด้วย
ครับขอบคุณครับ
คงจะยิ่งใหญ่เนาะใช่ค่ะ
ครับ
โอ้ย
โอ้
ไม่ต้องกลัวนะครับ
บวงสรวง
เครื่องบวงสรวง
สมเกียรติลุงพลป้าแตนน่ะ
100,000เลยอ่ะ
นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ
110,000เนาะปู่
พานใบสี
บายสี
สมเกียรติ
บาย
ใช่ไหมเฉพาะ
ปู่เลยแหละ
สีอ่ะ
พานใบสีนะ
โอ้โ
ครับ
เฉพาะ
ห
เฉพาะ
บานบายสีนะคะ
เครื่องบวงสรวงเนี่ยเป็นทองเหลืองทั้งหมด
อืม
นะครับทองเหลืองหมดเลย
อืม
ยาวเลยโต๊ะใหญ่ นะครับโต๊ะใหญ่
อืม
ไม่พออ่ะถ้าสมมุติเอาไปตั้งหลังผมไม่พอ
อืม
ไม่พอ
อืม
นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่พอแล้ว นะครับแต่ว่าใบสีทั้งหมดเนี่ยเมื่อเสร็จพิธีกรรมเนี่ย นะครับจะต้อง ย้ายเข้าไปไว้ที่พระพรหม
อืม ครับ
นะครับปล่อยอยู่อย่างนั้นเลยห้ามรื้อห้ามอะไรห้ามไม่นี่ทั้งนั้นเลยปล่อยไว้อย่างนั้นเลยครับ
อืม ครับ
ขอบคุณครับ
จนกว่าจะข้ามปี
อืม
คือตามพิธีกรรมคือข้ามปี
อืม
นะครับสามารถที่จะไว้นั้นที่จริงแล้วจะทำแบบ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
เขาเรียกว่าอะไรนะสำเร็จรูป กะว่าจะเอาไว้ให้ลุงป้าเอาไว้ใช้ในพิธีต่อไปแต่ว่างานบวงสรวงอย่างเงี้ยมันต้องใช้ของสด
ครับ
ไม่มีปลอมไม่มีแบบ เป็นพลาสติกไม่มี
อ๋อครับ
ต้องเป็นทุกอย่างอะครับ
เขาเรียกว่า
ไม่ว่าพิธีกรรมอะไรก็แล้วแต่
เขาเรียกว่าเวียนใช้ไม่ได้ค่ะปู่
อืม
ใช่
ไม่ให้เวียน
ใช่ครับไม่เวียนื
อ
อืม
ม
นะครับก็คือจะต้องเป็นของสดทั้งหมดเลย
ครับ อืม แค่ฟังแล้วก็ตื่นเต้นแล้วนะฮะ
ครับก็โอ้ของอะไม่ต้องกลัวไม่พอครับเดี๋ยวให้นะครับ <laughs> ให้พลไว้ใหญ่แล้วเอาไปแบ่ง
อืม
นะครับไปแจกจ่ายของเครื่องเส้นต้องเยอะ
อืม
พูดง่ายว่าอุดมสมบูรณ์นะครับอิ่มหนำสำราญ
ครับ ครับ
ไม่ต้องเดือดร้อนลุงป้าเลย
อืม
รอบนี้ตรวจ NPK มาแล้วบ่
เรียบร้อย ครั้งนี้แล้วอ่ะ ไปสร้างประเด็นกันอะไรนะบอกว่าติดจากที่นี่โอ้โห อย่างฮาเลยบอก
แถวใกล้เราติดหมดแล้ว